สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าแม่ใหญ่เนี่ยควรเก็บสะสมดีไหมหรือว่าข้ามดีหรือสุ่มมาเพื่อเล่นดี โดยเบื้องต้นเอาให้เข้าใจ trait ปกติที่มันปรับมาก่อนนะหลังปรับคือมี trait ดึงธงไม่สนศัตรูเหมือนคิดรอนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมคือในส่วนตอนที่เราใช้ skill ที่หนึ่งตอนที่ตัวละครไม่กันสถานะเอ้ยตัวกันสถานะมาตีเช่นนิกะแชงเขียวเนี่ยตัวละครนี้จะโดนตีตามปกตินะครับแต่ตัวไหนก็ตามที่ไม่กันสถานะ ยกตัวอย่างเช่นโรเจอร์โซโลคือตัวไหนตัวไหนก็ได้อะที่มันไม่กันช็อตนะครับตัวนั้นน่ะจะสามารถตีแม่ใหญ่ได้โอเคไหมเอาให้เข้าใจภาพตรงนี้ก่อนมันปรับแค่สองอย่างนี้มันก็เก่งโคตรแล้วครับสำหรับตัวละครนี้นะแล้วก็ในส่วนของ skill ที่หนึ่งรู้สึกว่าจะปรับย่นในส่วนของ cooldown ด้วยเอ้ยปรับในส่วนของขนาดให้มันใหญ่และกว้างยิ่งขึ้นนะครับส่วน speed ในการโจมตีปกติก็ไม่น่าต่างกับตัวทั่วๆไปเนาะคือตีอาจจะความเร็วพอๆกันแค่นั้นเองหลังปรับถามว่าเล่นได้ไหมส่วนตัวมองว่าเล่นได้แต่ทีเนี้ยคำตอบที่เราจะให้ในคลิปนี้คือ ควรสุ่มหรือข้ามดองดีดองเพื่อเอาตัวใหม่นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อก่อนในผมขอสรุปตรงนี้ก่อนนะ ใครสายสะสมควรเก็บ สองครับใครที่เผื่อเอา อี เอ็กซ์ ตัวนี้ผมมองว่าคุ้มเพราะส่วนตัวมองว่าไม่น่าเกิน หนึ่งพัน เพชรและสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยตัวละครนี้มันสามารถเป็นซับได้นะครับ โอเคไหมแต่ที่ผมไม่เคย เล่นมันเลยเนี่ยเพราะว่าในส่วนของแม่ใหญ่มันเล่นไม่ได้ผมเลยไม่ไม่ได้ทำเลเวลมันแค่นั้นเองไอตัวแชงเนี่ยมันยังมีเล่นได้บ้างใช่ไหมก็เลยทำเวลร้อยไอเนี่ยไม่ได้เลยก็เลยไม่ได้ทำเหมือนยามาโตะตอนนี้ผมก็มีความคิดว่าเออผมน่าผมน่าจะน่าจะปั้นมันเวลร้อยแล้วนะเพราะว่ามันฆ่าโรเจอร์ได้ดีเหมือนกันแต่ถ้าเวลร้อยน่าจะดีกว่านี้เพราะว่าเกาะไม่แตกก็ตีโรเจอร์แล้วก็ไม่ติดมึน อะไรแบบนั้นนะครับอ่ะยกตัวอย่างใหม่ถ้าอันนี้คือหลังปรับนะถ้าแม่ใหญ่ดึงธงอยู่ยามาโตะตีไอตอนที่ตีเนี่ยช็อตมันก็ยังช็อตอยู่ถูกปะสามารถทำให้เกาะของยามาโตะแตกได้ถูกไหมถ้าเหลือน้อยถ้าแตกหลังจากนั้นก็โดนช็อตได้แต่กับโรเจอร์มันมันไม่เกี่ยวอ่ะมันโดนแค่ stun ซึ่งตัวละครไหนก็ตามที่มีเกาะจะไม่ติดอะไรเลยนะครับตีต่อเนื่อง ได้เลยทันทีดังนั้นหมายความว่าตัวละครที่มาการโรเจอร์ผมมองออกว่าน่าจะเป็นแนวเกาะเช่นอุตะแดงอะไรอย่างนั้นน่าจะเล่นได้เหมือนกันเอาล่ะเดี๋ยวเราพูดถึงแม่ใหญ่ใหม่ก่อน ซึ่งมันสามารถเป็น sup แบบนี้ได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครจะสุ่มมันคุ้มอยู่แล้วครับตัวละคร อี เอ็กซ์ ที่เป็น sup ได้ทุกตัวคุ้มอ่ะผมยกตัวอย่างนะเช่นโซโลเป็น sup ได้ในของสีแดงเอ้ยอันนี้คุ้มถ้าสีแดงอันนี้ได้สุดแล้วในตัวเดียวเลยตัวอื่นไม่มีเลยอันนี้พูดถึงสีแดงก่อนนะแล้วก็พูดถึงสีเขียวแน่นอนครับก็คือนิกะนั่นแหละ นิกะนิกะอ่าเป็นอย่างนี้ได้เลย อี เอ็กซ์ นะเราพูดถึง อี เอ็กซ์ นะครับส่วนถ้าใครเอาหกแท็กอาย้ำก่อนเดี๋ยวเผื่อว่าจะไม่มีตัวเลือกให้เนาะใครเอาหกแท็กคุณสามารถเอาแม่ใหญ่ S ยามาโตะตัวไหนก็ได้ เพราะว่าไอ้สองตัวนี้มันจะเป็นตัวฟรีละ คุณเอาตัวไหนก็ได้มาใส่ ถ้าหก tag ไม่เอาเจ็ด tag นะ ได้เหมือนกัน boost สามได้ หรือถ้าเป็นอันเนี้ยถ้าคุณไม่เอาเจ็ด tag นะครับ คุณก็สามารถเอาสีเขียวเช่นแชงตัวนี้มาใส่ได้ ตัว ไคโดอ่ะแค่สองตัว มันยังเป็น sup ได้อ่ะทีนี้เรากลับมาที่สีน้ำเงินบ้าง สีน้ำเงินเนี่ยหลายตัวเลย ไอเนี้ยหนึ่งครับสองครับสามครับ สี่ครับ ห้าครับ สีน้ำเงินมันจะสีอื่นมันเป็นรูปน้อยๆถ้าให้ผมพูดนะ สีน้ำเงินในแม่งล่อไปห้าตัว ถ้านับมีแค่ยามาโตะที่ไม่ได้ตัวเดียวเท่านั้นอะที่เหลือมันได้หมดเลยนะครับ ดังนั้นหมายความว่ามันเป็นตัวละครแม่ใหญ่เนี่ยสามารถเอามาทำ sup ได้แค่เรื่อง sup ก็คุ้มแล้ว และเพชรไม่ถึง หนึ่งพัน ยังไงก็คุ้ม อันนี้ผมยังไม่นับเรื่อง main นะ ส่วนมีคนถามว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยแม่ใหญ่จะเล่น main ได้นานไหมเล่นได้ ผมมองว่ามันจะมามาหายหายครับ ส่วนตัวผมมองอย่างนั้น เพราะมันไม่ใช่ทุก patch ที่จะเป็นตัวละครกันสถานะช็อต งงไหมอย่างบาง patch อย่างโซโลโซโลก็ได้ตอนนี้เราเห็นภาพมันอยู่ใช่ไหมถ้าเราเล่นโรเจอร์และเจอเจอโซโลอ่ะเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับมันบ้าง ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยอยากจะเจอใช่ไหมเพราะว่ามันตีแรง แม้ว่าเราจะโดนลด damage แต่มันก็แรงอยู่ดี ถูกไหมมันไม่เหมือนกับ ตัวละคร ยังไงเดียคือมันคือมันเกลียดอ่ะเออเรียกว่าเกลียดก็ได้ แต่ถ้าถามเนี่ยอ่ะเราลองเล่นเป็นแม่ใหญ่ถ้าเจอโซโลมาตีล่ะ ตีเลยอยากอยากอยากโดนช็อตก็ตีมาเผลอๆตีได้สองทีแม่งติดช็อตละแล้วแล้วเราก็ดึงธงต่อได้เรื่อยๆ ทันทีด้วยนะ โอเคปะ แม้ว่าโซโลอาจจะใช้อาชูล่าแต่มันติดช็อตปึ๊กมันก็ ออกมาไม่ได้แม้ว่ามันจะชนะสีเราแล้วอะนะแต่โซโลบอกก่อนถ้าโซโลเปลี่ยนเป็นสีเขียวเมื่อไหร่ตีทีเดียวแม่ใหญ่ skill หนึ่งหายนะครับ อันนี้เคยทดสอบทดลองมาแล้ว ดังนั้นเกียรติโซโลตอนที่เป็นสีเขียวเอาให้เข้าใจกันตรงนี้ด้วยเคลียร์เนาะดังนั้นสองอย่างนี้ผ่านอยู่แล้วอย่างที่สามคือเหรียญนั่นเองนะครับเหรียญก็เรียกง่ายๆครับมันเป็นในส่วนของ เหรียญแม่ใหญ่เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากมาย นะมันมันไม่ค่อยได้ใช้อะถ้าให้ผมพูดนะนะ มันก็ใช้ได้แต่มันมันไม่ค่อยจะ สักเท่าไหร่วะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอหาบิ๊กมัมแป๊บนะอันนี้คือเหรียญบิ๊กมัมนะครับซึ่งมันสามารถใส่กับพวกนี้ได้นั่นเองนะฮะเพราะว่ามัน มันใช้ได้แต่มันก็ไม่ค่อยดีขนาดนั้นหรือบางคนอาจจะใส่เป็นสามบิ๊กมัมเลยอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าสามบิ๊กมัมเนี่ยผมมองว่ามัน มันยังมีข้อติงอยู่อ่ะก็คือว่าในส่วนของอันเนี้ยมันฆ่าได้เด้งเลือดอันนี้ไม่ได้ติดแต่ผมไปติดที่ตรงนี้ครับ ติดพวกไฟเผาอ่ะซึ่งไม่ใช่ทุกตัวที่มันจะใช้ก็เลยมองว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่สำหรับ อ่าแม่ใหญ่อะนะถ้าถามผมนะก็เลยไม่ค่อยเหมาะสำหรับสามแม่ใหญ่นั่นเองดังนั้นเหรียญน่ะตัดทิ้งไปเลยเมนเล่นได้และเชื่อว่าน่าจะมามาหายหายแค่นั้นนะครับส่วนซับทำได้แน่นอนดังนั้นเอาแค่สองเรื่องต่ำหนึ่งพันเพชรถามว่าคุ้มไหมคุ้มโดยเบื้องต้นคุ้มแน่นอนอยู่แล้วและถ้าถามว่าเปิดมาตอนนี้จะเล่นได้ไหมส่วนตัวผมก็ยังมองว่าให้ตายเหอะยังไงเราก็ยังเจอนิกะกับแชงเขียวอยู่ดี ใช่ครับมันเล่นได้แต่ถามว่าจะสู้โรเจอร์ได้ไหมเนี่ยคงตอบว่ายากเพราะว่ายังไงส่วนตัวผมก็มองว่าโรเจอร์ยังไงก็ดีกว่าถ้านับเรื่องวิ่งนะยกเว้นว่าโรเจอร์มันจะห่วยกว่าถ้าเจอโซโลดังนั้นหมายความว่าถ้าตอนคุณเล่นแม่ใหญ่เจอโซโล แม่ใหญ่ดีกว่าแต่ถ้าตอนมีนิกะกับแชงค์คุณเล่นโรเจอร์ดีกว่าหรือถ้าไม่ซีเรียสก็เล่นแม่งคู่เลยก็ได้คือเล่นคู่สีน้ำเงินอย่างเงี้ยไปเลยก็ได้อะงงไหมเออก็เล่นเป็นทั้งอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ยไปเลยเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจอกับตัวอะไร <laughs> ถูกปะพอเราไม่รู้ก็เล่นอย่างนี้เลยก็ได้ แค่นั้นเลยเกมไหนโซโลเยอะเลือกแม่ใหญ่ซะเกมไหนโซโลไม่ค่อยมีก็เลือกตรงนี้ซะแค่แค่นั้นอะจบก็ถือว่าสรุปกันตรงนี้ว่าเป็นตัวละครที่สุ่มได้ผมมองว่าคุ้มโดยเบื้องต้นนะผมมองว่าคุ้มแต่ที่เหลือเนี่ยอยากลองเล่นจริงจังก่อนในวันที่ยี่สิบเอ็ดหลังจากที่มันปรับว่ามันจะสุดได้ถึงขนาดไหนแต่จากส่วนตัวมองว่ายังไงก็น่าจะสู้กับโรเจอร์ไม่ได้อยู่ดีเพราะมันติดนิกะกับแชงเขียวแค่นั้นแหละ ส่วนถ้าใครอยากจะสะสมนะครับค่าคลิปนี้ไปได้เลยเนาะก็คุณสามารถสุ่มได้เลยเพราะคุณสะสมแต่สำหรับคนที่กะสุ่มเพื่อเอามาเล่นและเป็นซับ ผมมองว่าแม่ใหญ่เป็นตัวละครที่คุ้มที่เราจะสุ่มเนาะ